สวัสดีค่ะทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ What's up Chiang Mai หลากหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับจังหวัดเชียงใหม่ในรอบสัปดาห์นี้ทุกท่านยังอยู่กันกับ podcaster น้องหมีเจ้าเดิมนะจ๊ะแล้วก็ต้องบอกว่าในรอบสัปดาห์นี้นะคะอยากจะมอบของขวัญให้ทุกท่านนะต้องบอกงี้เป็นของขวัญสุดพิเศษย้อนหลังวันคริสต์มาสให้ทุกท่านเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวกันยังคลองแม่ข่าค่ะ หลายคนบอกอืมเดี๋ยวนะคลองแม่ข่านี่เกิดมาไม่เคยพบเคยเห็นและไม่เคยได้ยินชื่อคลองแม่ข่ามาก่อนปัจจุบันได้ยินแต่สิ่งที่เรียกว่าคลองโอ่งอ่างนะคะเอาเราไปที่โอ่งอ่างกันก่อนคลองโอ่งอ่างนี่ปัจจุบันกรุงเทพมหานครเป็นผู้จัดการดูแลเนาะแล้วเราก็ happy แทนทุกท่านมากคือว่าใครอยากจะไปลงเล่นคลองนะคะอาจจะไม่ถึงกับลงน้ำดีนะแต่ว่าท่านสามารถที่จะไปนั่งเรือได้นะคะแล้วก็มีการพายเรือดูคลองอย่างมีความสุขแนะนำว่าไปตอนคืนเพราะว่าจริงๆเขามีเวลาให้ยืมเรืออย่างชัดเจนเนาะไปตอนคืนชมนกชมไม้นะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็น human made นะคะคลองใดๆเหล่านี้แต่ว่าก็จริงๆต้องยอมรับตามตรงกันนั่นแหละว่ามันมีความสุขเนาะมันเหมือนกับการที่เราได้เข้าไปสัมผัสสิ่งที่เหมือนกับแหมธรรมชาติไปอีกขั้นหนึ่งนะคะทีนี้เราพาไปเที่ยวของแม่ข่าแล้วหลายท่านก็อย่างที่บอกเนาะของแม่ข่าแหมรายการเรา What's up Chiang Mai ทุกท่านคลองแม่ข่าจะไปไหนได้นะคะนั่นก็คือคลองที่อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่นะจริงๆมันไหลผ่านตัวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่เลยพูดถึงจุดที่ใกล้มากๆนะนั่นก็คือตลาดไนท์บาซาร์นะไนท์บาซาร์ที่ทุกท่านเห็นว่าอุ้ยเหมือนแต่ก่อนนะมันเป็นตลาดเขาเรียกแหมเป็นสถานที่ท่องเที่ยวจะเรียกตลาดก็อาจจะดูไม่เหมือนมากสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบท็อปฮิตมากที่ชาวต่างชาติมานะคะแล้วก็มาซื้อของฝากของที่ระลึกบริเวณนี้จริงๆอยู่ไม่ไกลเลยจากคลองแม่ข่าดังนั้นถ้าใครอยากเที่ยวสนใจไม่ติดต่อหลังรายการเราได้นะคะพอดีสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราไปเจอกับคุณลุงนันนะไปลงพื้นที่มาคุณลุงนันเนี่ยจริงๆเป็นเหมือนกับประธานชมรมเลยนะคะเหมือนเป็นประธานคนที่ทำการอนุรักษ์คลองแม่ข่าเพราะเราต้องบอกว่าก่อนที่จะมีเรื่องราวแห่งความสุข ที่มาคุยกันวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของคลองแม่ข่ามันมีเรื่องราวของความทุกข์ซึ่งจริงๆก็ความทุกข์ที่ว่านี้อาจจะส่งผลยังมาถึงปัจจุบันเนาะจุดพีคของคลองแม่ข่าเพราะว่ากินพื้นที่หลายพื้นที่มากนะคะจุดพีคคือคลองแม่ข่าเนี่ยมีน้ำเน่าเสียถึงสามสิบกว่ากิโลเมตรนะคะท่านต้องนึกสภาพดูนะแล้วก็จริงๆน้ำเหล่านี้ไหลไปสิ้นสุดทุกทางนะคะที่แม่น้ำปิง เราก็ต้องบอกว่าหูแม่น้ำปิงนี่เป็นแม่น้ำหลักใหญ่ใจความหลักนะของภาคเหนือนะแล้วก็จะไปเชื่อมอย่างที่อื่นๆในที่สุดซึ่งมันเป็นความเศร้าประการหนึ่งทุกท่านที่ว่าโอ้โหจริงๆเรามีจุดหนึ่งที่เราสามารถจะทำไปสู่คลองโอ่งอ่างได้โปรเจกต์เนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยมันก็ยังจะต้องปรับปรุงอีกพอสมควรเหมือนกันนะคะการไปลงพื้นที่ในรอบนี้ต้องบอกว่าเขามีกิจกรรมทำเช่นกันค่ะ คือในเชียงใหม่เองเนี่ยหรือว่าในกรุงเทพเนี่ยมันจะมีสิ่งที่คล้ายๆกันถ้าเป็นเมืองใหญ่ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าชุมชนเกิดขึ้นเนาะคลองแม่ข่าเนี่ยจัดว่ารอบๆคลองก็จะมีชุมชนอยู่เยอะเลยค่ะเราก็ไปดูว่าชุมชนเนี้ยมีทั้งในเชิงประวัติศาสตร์นะเชิงการเมืองหลายๆอย่างที่ทำไมคนหลากหลายคนถึงลงมาอาศัยอยู่ณบริเวณชุมชนแล้วกลายเป็นชุมชนนะคลองแม่ข่าในที่สุดลุงนันก็เล่าให้ฟังคร่าวๆว่าแต่เดิมเนี่ยคนหลายๆคนในกลุ่มนี้จริงๆเขามีภาษาที่สองที่สามที่คุยกันนะคะก็คือเป็นเพื่อนชาวชาติพันธุ์นะแต่ก่อนเนี่ยอยู่บนดอยจริงๆนะคะแล้วก็เหมือนกับรัฐบาลให้การสนับสนุนบอกว่าเอ้ยลงมาสินะคะเหมือนกับพยายามบอกว่าให้ลงมาข้างล่างแล้วก็มาทำมาหากินในแถวบริเวณนี้นะคะประเด็นก็คือว่าปัญหาหนึ่งคือพอลงมาลงมาแล้วก็ลงมากันเยอะๆเนี่ยระบบการจัดการของภาครัฐอาจจะนะคะอันนี้แหมพูดแล้วเดี๋ยวจะหาว่าวิพากษ์ระบบการจัดการเนี่ยก็กลายเป็นว่าพอลงมารวมณที่เดียวกันเนี่ยก็เกิดเป็นเหมือนความหนาแน่นขึ้นนะคะของประชากร ประเด็นก็คือว่าถามว่าตอนนั้นลงมาทำไมถ้าพูดเชิงการเมืองคือบอกว่าหลายคนก็อยากที่จะได้คนที่เขาลงมาเยอะๆณช่วงนี้นะคะมาเติมเต็มของการที่จะไปเลือกตั้งแหมคือเหมือนกับเป็นผู้ที่ถ้าเราได้ชุมชนตรงนี้เราก็ได้คะแนนเสียงจากการเลือกตั้งเยอะนะคะนี่ก็เป็นคำบอกเล่าของผู้ที่ทำการวิจัยในประเด็นนี้เนาะเอาว่าตัดเรื่องนี้ไปก่อนแหมรายการเราเป็นเรื่องที่จะไม่เกี่ยวกับการเมืองวงเล็บมากนักนะคะ ตอนนี้คนหลายคนก็อ่ะเราจะบอกว่าอย่างนี้พอลงมาอยู่กันเยอะๆเราก็สงสัยว่าเอ๊ะเพื่อนๆที่อยู่กันรอบชุมชนคลองแม่ข่าทำอาชีพอะไรบ้างหนึ่งในนั้นหลายท่านอาจจะเคยเจอแล้วก็เป็นได้ถ้าท่านมาเที่ยวเชียงใหม่ในสมัยก่อนเนาะก็คือว่าท่านเห็นไหมถ้าใครก็ตามที่ไปขายของบริเวณไนท์บาซ่าที่แต่งตัวเป็นเหมือนกับชุดพื้นเมืองนะคะชุดชาวเขาจริงๆหลายคนที่ขายของนั้นน่ะก็อาศัยอยู่บริเวณชุมชนคลองแม่ข่าเพราะมันไม่ไกลจากกันเลยนะคะทีนี้ถามว่าคลองแม่ข่าที่เราเห็นเป็นปัญหาล่าสุดไปลงพื้นที่ลงเรือมาเนี่ยนะคะแล้วก็เอาเด็กๆไปลงเรือไปช่วยกันเก็บขยะ ปรากฏว่าคลองแม่ข่าที่ว่าเนี้ยเราลงพื้นที่ไปแค่ไม่ถึงหนึ่งตารางกิโลเมตรเองนะคะล่องเรือไปตามพื้นที่เจอขยะเยอะมากทุกท่านอุปกรณ์ที่เราเอาไปเนี่ยนะคะก็คือมีเรือซึ่งเป็นเรือของเขาอยู่แล้วนะคะแล้วเรือเองก็มีใบพัดเนาะแล้วพอไปนั่งปุ๊บเราก็มีสวิงเหมือนสวิงช้อนปลาใหญ่ๆนะแล้วก็เหมือนกับมีกระสอบที่เอาไว้ใส่ขยะ ไปแป๊บเดียวเอง ตักออกมาปุ๊บเจอขยะเยอะมากนะคะบางอันเจอเป็นถุงดำคือหมายความว่ามีคนทิ้งขยะลงแม่น้ำจริงๆเป็นถุงดำขนาดใหญ่นะคะแล้วก็ปรากฏว่าพอเดินทางไปด้วยเรือใบพัดขนาดเล็กใช้คำนี้เพราะคลองจริงๆมันมีไซส์ไม่ใหญ่มากนะคะเราก็มีความสงสัยหลายอย่างซึ่งเดี๋ยวจะเล่าให้ทุกท่านฟังว่าเอ๊ะแล้วที่มาที่ไปเป็นอย่างไรของคลองทำไมคลองยังปรากฏอยู่ในปัจจุบันแล้วปัญหาจะแก้ไขได้อย่างไรเราก็นั่งเรือไปปรากฏว่าเรือใบพัดติดนะคะติดแงกสองครั้งครั้งที่หนึ่งขึ้นมาอ้าว ใบพัดไปพันกับเสื้อนะคะคือตอนนี้เราดูไม่ออกว่าเสื้อมันสีอะไรเพราะว่าคลองมันเป็นสีดำนะเนื่องจากว่าข้างใต้คลองเนี่ยมันเป็นพื้นดินเมล็ดอาจจะทำให้ความรู้สึกว่ากันตรงๆนะเขาเตือนตั้งแต่ตอนลงคลองแล้วบอกว่าอย่าให้โดนแบบว่าเหมือนน้ำในคลองเข้าตาซึ่งวงเล็บกันได้ยากมากเพราะว่าเป็นใบพัดเนี่ยแล้วไปกันหลายลำเนี่ยบางทีใบพัดมันหมุนติ้วๆเนี่ยน้ำมันตีขึ้นมาโดนหน้าดังนั้นเวลาเรือจะไปจะมาเขาจะมีการเว้นระยะห่างแต่ก็อาจจะไม่พ้นนะคะส่วนตัวอาจจะเป็นความโชคดีอะไรบางประการก็คือหลีกเลี่ยงหลบนะก็น้ำไม่กระเด็นเข้าตาแต่ว่าพอเราไปดูอุ๊ยทำไมมันน้ำมันดำปีเลยแต่จริงๆแล้วมันคือดินนะข้างล่างเป็นดินที่มีมีความดำอะแต่ถ้าดินแบบเอาออกไปช่วงที่เราไม่ได้ขับเรือผ่านอะไรเงี้ยอ๋อน้ำก็เป็นสีเขียวอยู่ดีนะคะก็เป็นสีเขียวที่เราก็รู้สึกว่าถ้าคลองแบบสะอาดใสเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึงเนาะ นั่งไปอย่างที่บอกค่ะตอนแรกเอาติดไปหนึ่งนะเสื้อผ้าเอาเราก็ทำการลุงเขาก็ทำการแกะออกนะ นั่งไปสักพักติดอีกแล้วอีกอันเป็นกางเกงหยิบขึ้นมานะแสดงว่าคนทิ้งของเยอะมากจริงทุกท่านแล้วเราไปกันเนี่ยปุ๊บนะคะไปไม่เท่าไหร่ปรากฏขยะเต็มกระสอบเลย นิดเดียวแล้วเราก็ไปต่อไม่ได้คือต้องเอาขยะเนี่ยมาลงไว้พื้นที่ส่วนกลางนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยพอหยิบขึ้นมาคือใครไปเที่ยวนะเชิงอนุรักษ์แบบนี้นะตัวท่านจะมอมไปหมดนะแต่ว่าในแง่นึงเหมือนกับเราก็ไปทำสิ่งนี้เราจะได้รู้แหละว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับพื้นที่ในบริเวณนี้ถามลุงนันว่าเอ้ยลุงนันเอาจริงการที่มาอยู่แบบนี้ลุงนันบอกสมัยก่อนเนี่ยนะ เดินออกมาข้างนอกซอยแล้วเนี่ย เหม็นไปหมดเลยคือคลองเนี่ยมันน้ำมันเสียแล้วมันเหม็นไปถึงนอกซอยคนที่อยู่ภายในบริเวณนี้ก็จะมีความเหมือนกับอยู่กันจนชินชา คือพูดแล้วเศร้านะคืออยู่กันจนชินชาว่าเออมันก็เหม็นแบบนี้แหละนะคะแล้วแต่ก่อนเองเนี่ยพอมันน้ำเน่าเสียยุงก็เยอะมากลุงบอกว่าคือพูดประมาณนี้นะอ้าปากหน่อยไม่ได้เดี๋ยวยุงเข้าปากเยอะขนาดนี้คือปัจจุบันพอเราไปเนี่ยแน่นอนนะคะมันอยู่ติดแม่น้ำ ยุงก็ยังเห็นอยู่แต่ว่านึกภาพไม่ออกแบบที่ลุงนันว่าและแสดงว่ายุงตัวนี้ก็คือน้อยลงนะคะแล้วก็จะมีชาวชาติพันธุ์เยอะมากดังนั้นภาษาที่ใช้ในบริเวณคลองแม่ข่าเองเนี่ยจะเป็นภาษาที่เขาพูดไทยกันได้นะแต่ว่าถ้าเราเข้าไปถ้าเขาคุยกันเองเขาก็จะเป็นภาษาเฉพาะเชื้อชาติของเขาที่เราจะไม่รู้จักนะภาษาของของเพื่อนชาวเขาชาวชาติพันธุ์เนี่ยนะคะ ก็เราตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะหลายคนนะคะพอไปลงพื้นที่ก็จะตั้งคำถามว่าเอาแล้วทำไมคนถึงยังทิ้งขยะหรือไม่สนใจแต่มันอีกประเด็นนึงทุกท่านว่าหลายคนจริงๆเขาคงสนใจแหละแต่อย่างนี้ค่ะคลองเหล่านี้น้ำมันก็ไหลมาจากทุกทางทุกที่ทุกที่เนาะลุงก็บอกว่าโอ้โหสมัยนี้ดีขึ้นเยอะวันที่เราไปเนี่ยขยะบนพื้นผิวเนี่ยเห็นไม่มากอ่ะเห็นไม่มากคือหมายความว่าเรือสามารถลอยไปได้แล้วเราก็ไม่เห็นสภาวะที่ขยะตันแต่ลุงบอกสมัยก่อนไม่ได้เลยขยะตัน จนกระทั่งคุณลุงเองเนี่ยชื่อคุณลุงนันนะคะที่ได้เล่าไปก็มาเหมือนกับเป็นแกนนำชุมชนนะคะเป็นแกนนำของอารมณ์แกนนำหมู่บ้านในการยกพื้นที่ในการอนุรักษ์แล้วลุงเองก็มีส่วนทางการเมืองนะคะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแต่ไหนแต่ไรเนี่ยผู้นำทางการเมืองก็ไม่ได้สนใจมากคือรับรู้นะว่ามันเป็นปัญหาของคลองแม่ข่าแต่ก็เหมือนกับไม่รู้จะทำอย่างไรนะก็เลยปล่อยผ่านนะคะจนกระทั่งอย่างที่บอกค่ะสุขภาพสุขภาวะของคนแย่มากปัจจุบันลุงก็เลยเหมือนกับพอเริ่มมาทำความสะอาดนะคะลุงบอกอยู่มา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วทำความสะอาดทำความสะอาดจนสภาพปัจจุบันดีขึ้นมากแต่นี่พอดีเอาเพื่อนนะคะชาวตุรกีลงไปเพื่อนก็บอกโอ้โห อันนี้ฟังแล้วเศร้านะในนามของคนไทยแล้วกันเพื่อนบอกว่าเนี่ยในชีวิตจริงเขาเนี่ยเขาเคยเติบโตมาในพื้นที่ที่อาจจะเรียกว่าเป็นแหล่งชุมชนของตุรกีเหมือนกันในอิสตันบูลนะคะแต่ว่าแหล่งชุมชนเขาเนี่ยสะอาดกว่าคลองนี้มากนะคะเขาก็บอกว่าอืมอันนี้ฟังแล้วเศร้าเนอะนึกสภาวะที่เขาลงไปยังคลองเนี้ยแล้วก็นึกไม่ออกว่าทำไมคนถึงอยากจะมาอยู่ในพื้นที่บริเวณใกล้คลองเขาก็ถามกับลุงนั้นว่าเอ๊ะทำไมเราไม่ถมคลองเสียนะคะให้กลายเป็นเหมือนกับพื้นดินทั้งหมดคนจะได้อาจจะย้ายเข้ามาอยู่อาศัยเพิ่มแล้วก็ไม่ต้องทนกลิ่นเน่าเหม็นกลิ่นเสียลุงนันพูดได้ดีมากค่ะลุงนันบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานที่คลองเนี่ยมันเป็นคลองโบราณนะคะมีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานจริงๆแล้วก็เป็นเหมือนกับสิ่งที่คนยุคโบราณรุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นเหนือกว่าพ่อแม่เราเนี่ยเหมือนสะสมสั่งสมกันมาเราก็ไม่อยากจะปิดคลองนี้เพราะมันก็เป็นพื้นที่ทางประวัติศาสตร์นะคะ ก็มันเป็นอันนึงที่เรารู้สึกว่าเออมันทัชชิ่งนะพอฟังแล้วเหมือนกับคุณลุงเองก็ และและทุกคนเนี่ยก็เห็นตรงกันว่าเราจะทำรงรักษาไว้ซึ่งคลองนะปัญหามีแต่เราก็จะช่วยกันแก้ไขอ่ะทีนี้พอเหมือนกับเราลงเรือไปเราก็จะเห็นแล้วล่ะว่ามันก็เกิดขึ้นนะคะของไม่ว่าจะเป็นอาจจะเรียกย่อๆคล้ายๆกับ เอ็น จี โอ นะองค์กรทั้งหลายที่เข้ามาช่วยมีส่วนในการพัฒนาคลองแม่ข่าแล้วก็ชาวบ้านด้วยคนที่อาศัยอยู่ในบริเวณคลองแม่ข่าเองเขาก็มีความระมัดระวังนะคะเราจะไม่เห็นหรอกว่าใครที่จะมาทิ้งขยะณช่วงที่เราขับผ่านเนาะแต่ว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผิดไปได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเกิดขึ้นจากคนที่อยู่บริเวณรอบคลองแม่ข่าซึ่งเราบอกว่ามันไม่ใช่เสียทีเดียวจริงๆบางทีเนี่ยน้ำมันมาจากหลากหลายแห่งนะมีการปล่อยน้ำเสียจากที่นู่นที่นี่แล้วก็ลากยาวเปลี่ยนผ่านลงมาแต่การที่ไปดูพื้นที่แห่งเนี้ยมันทำให้เราเห็นอย่างจริงๆนะว่าโหเราน่าจะต้องจริงจังกันแล้วล่ะนะคะคือ เอส ดี จี ตรงนี้มันก็พูดถึงเรื่องของ Life Below Water นะคะชีวิตหลากหลายชีวิตที่อยู่ใต้น้ำแต่เราก็จะบอกว่าเฮ้ยอยากให้ใส่ใจชีวิตที่อยู่บนน้ำแล้วก็การเดินทางไปคลองแม่ข่าครั้งเนี้ยมันอาจจะแตกต่างจาก feeling มากเลยกับการลงคลองโอ่งอ่างซึ่งตอนนี้เคลียร์แล้วสะอาดแล้วนะคะปัจจุบันคลองแม่ข่าพอลงมายังมีกลิ่น ถึงแม้จะบอกว่ากลิ่นเนี้ยมันมันดีขึ้นมากเนาะ แต่เราก็เห็นใจคนที่อยู่ในบริเวณนั้นถามคุณลุงเอาว่าการตรงๆลุง ก็รู้อยู่ว่ากลิ่นมันเหม็นเนาะแล้วมันก็ยังมีกลิ่นอยู่นะคะและยิ่งสมัยก่อนคำถามก็คือว่าแล้วทำไมไม่ย้ายออกไป คุณลุงพูดได้ดีมากแล้วบอกว่าอ้าว แล้วคนจนจะไปอยู่ยังไงแล้วจะย้ายไปอยู่ที่ไหนมันคล้ายๆกับว่าเขาไม่มีทางเลือกนะคะถ้าเลือกได้เขาก็คงไม่อยู่ที่เนี่ยแต่ว่าหลากหลายเพื่อนๆชาวชาติพันธุ์เนี่ยพอมาอยู่ที่ที่เมืองนะคือพื้นที่อำเภอเมืองมาอยู่บริเวณคลองแม่ข่าเนี่ยแล้วก็ทำมาหากินนะพอมีเงินมาก็เริ่มทยอยว่าให้เพื่อนๆลงมากันนะก็กลายเป็นชุมชนที่ขนาดใหญ่ถ้าพูดกลางๆมันก็หลายคนอาจจะมองว่าเป็นแหล่งเสื่อมโทรมแต่เรามองว่าไม่ถึงขั้นนั้นนะคะก็จะเป็นแหล่งที่มีคนอาศัยอยู่เยอะนะคะอาจจะมีเรื่องราวของถ้าเข้าไปคนเดียวเนี่ยเราก็คงจะเด่นเลยแหละเพราะว่าเขาก็รู้จักกันหมดนะแล้วก็พูดกันภาษาถิ่นนะคะแต่ว่าสุดท้ายมันเตาะใจนะมันเหมือนกับสะเทือนใจที่บอกเออเขาจะไปไหนนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของกระบวนการจัดการนะทั้งเรื่องประเด็นความเหลื่อมล้ำก็ดีเนาะแล้วก็เรื่องราวของการจัดสรรพื้นที่ทำมาหากินจริงๆนะคะเราก็อยากจะฝากไว้ตรงนี้ว่าเอ้ยทุกท่านถ้ามีโอกาสพูดกันตรงๆเนาะเราสนับสนุนมากการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะคะยังไงก็มาเยือนคลองแม่ข่ากันแล้วก็เพจเนี้ยพูดกันตามตรงเราเหมือนกับอยากจะเป็นตัวกลางนะคะเพจนี้เข้าไปที่ The Infinity ได้นะคะหรือจาก What's up เชียงใหม่เนี่ยติดต่อมายังไงก็ได้ไม่ว่าจะเป็นทาง SoundCloud หรืออื่นๆถ้าอยากมาเที่ยวเราจะให้ลุงนันทำการดำเนินการพาทุกท่านไปท่องเที่ยวนะคะแล้วก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจคือเราสามารถที่จะมาช่วยกันเก็บขยะเนาะและได้ท่องเที่ยวด้วยได้เก็บขยะด้วยก็ถือว่าเป็นการมาเที่ยวเชียงใหม่นะคะเรือมีให้พร้อมจะมายี่สิบท่านก็ได้นะคะมาเยอะกว่านี้ก็ได้นะแล้วก็มาฟังการบรรยายจริงๆเขามีเป็นทีมเลยดีมากเลยมีผู้บรรยายเรื่องราวของคลองโอ่งอ่างนะแล้วเสร็จแล้วก็พาไปเก็บขยะนะแล้วก็กลับขึ้นมาแล้วก็เหมือนกับสรุปบทเรียนกันถือว่าเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวทางเลือกเชิงอนุรักษ์นะคะอันนี้ใครสนใจอย่าลืมติดต่อเรามากันได้นะคะแม่แล้วก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ขอขอบคุณเช่นเคยสปอนเซอร์สุด love ของเรานะคะเนี่ย ซี เอ็ม ยู School of Lifelong Education นะคะแล้วก็ทุกท่านถ้าสนใจที่จะเข้าไปดูนะคะไปสมัครเรียน ดับเบิลยู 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 ดอท ไลฟ์ลอง ดอท ซี เอ็ม ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะคะเพราะทุกคนคือผู้เรียนช่วงนี้มีหลักสูตรใหม่แอบบอกเลยหลักสูตรออนไลน์แคลคูลัสทุกท่านเรียนฟรีนะคะผ่านระบบ MOOC นะคะซึ่งเรียนฟรีแล้วก็เป็นภาษาไทยดังนั้นถ้าเกิดว่าท่านแบบอยากจะปรับ skill ส่วนตัวอยากเรียนบอกตามตรงใครที่แบบก่อนที่จะเข้ามหาวิทยาลัยอยากรู้ว่าแคลคูลัสไหวไหมไปไหวไหมสู้ไหวไหมเขามีทั้งแคลคูลัสสำหรับนักวิศวะนะคะแคลคูลัสสำหรับคนที่ทำงานประเภทอื่นนะได้เลือกเรียนช็อปไปเลยเต็มที่นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าแคลคูลัสมีความสำคัญจริงๆอันนี้คือโฆษณามากเพราะรู้สึกว่าส่วนตัวอยากเรียนนะคะก็ยังไงไปติดตามกันได้นะคะกับทั้งเว็บไซต์เลยนะคะหรือว่า ซี เอ็ม ยู School of Lifelong Education ทั้งเพจ Facebook เนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะคะแล้วเราเจอกันใหม่ในรอบสัปดาห์หน้าแหมรายการของเราใกล้มาครบหนึ่งปีแล้วนะเดี๋ยวจะเฉลิมฉลองกันในรอบสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะแล้วก็สวัสดีค่ะ